มีบางคอมเมนต์น่ะก็จะคอมเมนต์มาประมาณว่าแม่ตุ๊กเคยโกรธพ่อเหว่งไหมหรือไม่ก็ชีวิตคู่ของแม่ตุ๊กพ่อเหว่งดูแบบดูราบรื่นดู perfect อะไรเงี้ย เคยทะเลาะกันใหญ่โตไหม
โอ้ย That's a nose.
เสมอกันกอดกันหน่อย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 โอ้โหโอ้โห
ไม่เคยบอกใครเลยนะไม่เคยบอกใครเลยแม้กระทั่งพี่เหว่งก็ไม่รู้เพราะว่าไม่เคยพูดเรื่องนี้
พี่เหว่ง พี่เหว่ง
จะเป็นครั้งแรกที่ตุ๊กจะพูดถึงเรื่องนี้นะคะเรามาเริ่มต้นก่อนเราเห็นเขาอะหน้าจอสกรีนเขาเรียกว่าอะไรจอที่เป็นสกรีนใหญ่ๆอะที่งานแต่งงานแบบ outdoor เขาจะมีจอใหญ่ๆใช่ไหมเฮ้ยผู้ชายคนนี้ ทำไมเขาตลกอย่างเงี้ยคือเขาตลกมากในความรู้สึกเรานะ
ปีแล้วครับรู้จักป๊อปครับ
แล้วเขาดูแบบ
8 ปีแล้วครับรู้จักน้องเล็กครับ
เขาดูน่ารักอะเรารู้สึกประทับใจเขา
คู่นี้รักกันมายาวนานครับ รักกันตั้งแต่ผมยังไม่เลิกกับแฟนจนผมเลิกกับแฟนครับ แล้วขอให้เขาจะเป็น คู่สามีภรรยากันที่ดีตลอดไปครับ ผมรักพวกเขาครับ
คนหัวเราะทั้งงานเลยคือคนหัวเราะอะคนหัวเราะดังทั่วไปทั่วงานเราได้ยินเสียงหัวเราะคลิปเนี้ยอัดให้อวยพรให้ป๊อปกับน้องเล็กในงานแต่งงานของเขาทั้งคู่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ ไม่ได้เจอเขานะไม่ได้เจอตัวจริงเขาเราเห็นเขาแต่ในจอ ก็ทำงานของเราไปรับงานนอกของเราไปไม่ได้อะไร วันนึงป๊อปนี่แหละ บอกว่ามีคนจะแนะนำให้ตุ๊กรู้จักคือน่าจะแบบ ตุ๊กน่าจะชอบเขาแล้วเขาก็น่าจะชอบตุ๊กเฮ้ยแต่ก็มีเพื่อนคนนึงจังหวะพอดีที่เพื่อนคนนึงเขาก็แบบเฮ้ยตุ๊กมีใครแนะนำให้รู้จักไหมแล้วก็เนี่ยมีคนนึงเพื่อนที่ตุ๊กจะพาไปเนี่ยเขาไม่มาก็จะเป็นตุ๊กเนี่ยแหละไป แล้วนั่นเป็นครั้งแรกที่ตุ๊กก็เจอกับพี่เหว่ง คือพี่เหว่งเขามาเล่าทีหลังว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่เจอเราอ่ะเขาไม่ได้ชอบเรานะเพราะว่าเฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้แบบตัวเล็กมากตัวเตี้ยมากอาจจะไม่เคยเจอผู้หญิงที่ตัวเล็กเท่าเรานะเพราะเราก็ตัวเล็กมาก147คุยไปคุยมาก็ เป็นอย่างที่เห็นนะคะก็คบกันเป็นแฟน ทะเลาะกันทุกอาทิตย์
น้องผู้หญิงเหรอ
<laughs> มันมีคนเดินผ่านมาแวบๆก็เหลือบไปมอง
ท้ากันเลิกด้วยนะมีช่วงนั้นก็จะเลิกกันแล้วเนี่ยแต่ว่ามันก็มีจุดที่กลับมาคบกันอยู่ดีอะ แต่จุดหนึ่งที่ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา อยากแต่งงานคนเนี้ย เราว่าเรา อยากใช้ชีวิตอยู่กับเขา เป็นช่วงที่เราลาออกจากงานประจำที่มีเงินเดือนค่อนข้างดีด้วยนะ ตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่ามันหลงทางมันห่อเหี่ยวไม่รู้มันไม่รู้จะทำอะไร เพราะตอนนั้นก็ไม่ได้รับงานนอก แล้วอยากเปิดร้านขนมอ่ะ เพราะเราก็เรียนทำขนมมา เราก็อยากจะทำขนมขาย พี่เหว่งเขาก็ ตุ๊กจะจริงจังหรือเปล่า จะไหวหรือเปล่า จะทนความลำบากได้ไหมเนี่ย เขาก็บอกให้ตุ๊กอะ ลองไปทำขนมขายที่ตลาดนัดก่อน ซึ่งตลาดนั้นมันไม่ไกลจากคอนโดนะ ตอนนั้นอยู่คอนโดเก่าคอนโดของพ่อ เราตื่นมา6โมง แล้วก็ลงไปที่ตลาดนัด จองพื้นที่ แล้วก็เอาโต๊ะเนี่ย โต๊ะที่แบบพับได้อะ ไปวางไว้ในที่ของเราใช่ไหม แล้วเสร็จปุ๊บ เราก็ขึ้นมาขนพวกขนมเค้กต่างๆ ที่เราจะขายเนี่ย ใส่รถเข็น แล้วก็ลงมาข้างล่าง แล้วก็ลากไปที่ตลาดนัด แล้วก็ไปเรียงขายในช่วงที่พนักงานออฟฟิศเขาพักกลางวัน แล้วก็เราก็ขายขนมอะ จำได้ว่าตะโกนว่าเค้กอร่อยอร่อยค่ะ เราเห็นพี่เหว่งเดินมา แล้วก็เหมือนเขามาให้กำลังใจอะ ตายแล้ว คือตอนนั้นเรารู้สึกดีนะ เรารู้สึกเฮ้ย คือมันรู้สึกเหมือนมันตัวคนเดียวเนาะ แล้วก็ ทำในสิ่งที่มันก็ ไม่ใช่ใน comfort zone ของเราอะ เพราะเราก็เป็นคนขี้อาย แล้วก็เป็น introvert พอสมควรนะ เขาก็งานยุ่งตอนนั้น แต่เขาก็ แวะมาที่ตลาดนัดมาให้กำลังใจเราอะไรเงี้ย บางทีเขาก็ ซื้อเค้กของเรากลับไป เราก็รู้สึกว่าตอนนั้นมันดีจังเลยอะ คือเรารู้สึกว่า เรายังจำภาพได้ ตอนที่เขาเดินมาที่ตลาดนัดอะ แล้วเขาบอก ขอขนมเค้ก2กล่องอะไรประมาณนั้นน่ะ เราเงยหน้าเราเห็นเขาเรารู้สึกว่าดีใจอะ เรารู้สึกอุ่นใจ และนั่นมันเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราอยาก เรารู้สึกว่าเราอยากจะแต่งงานกับคนนี้ เราอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายคนนี้ ไม่รู้มันอธิบายไม่ถูกเนาะ มันเป็นความรู้สึกดีอะ สักพักก็แต่งงาน บอกเลยว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเลยอะ เรารู้สึกว่าช่วงนั้นเนี่ย มันค่อนข้างลุ่มๆดอนๆนะ เพราะว่านั่นคือ เป็นชีวิตเหมือนชีวิตจริงแหละ ที่มันไม่ใช่แบบ เจอกันหลังเลิกงานหรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันต้องอยู่ด้วยกันน่ะ หลังแต่งงานปุ๊บพี่เหว่งก็ทำแต่งาน แล้วด้วยความที่แต่ละคนชีวิตมันไม่ balance อะพี่เหว่งทำงานหนักมาก กลับบ้านดึกทุกวัน เหมือนต่างคนต่างคาดหวังว่าเฮ้ยเธอต้องเข้าใจฉันสิ มันก็เลยทะเลาะกันบ่อยอะไรเยอะ มีวันหนึ่งที่ลานจอดรถที่คอนโด ประมาณว่า เอ้ย ไปหย่ากันไหมคือขนาดนี้นะโอ้โหลมร้อนมากไปหย่ากันไหมพี่เหว่งบอกได้ได้อยากหย่าใช่ไหมพี่เหว่งบอกโอ้ได้เธออยากหย่าใช่ไหมโอเคเดี๋ยวไปหย่าเลย ภาพที่แบบโอ๊ยตายเขามาที่ตลาดนั้นมาเจอเรานี่มันหายไปเลยนะนึกไม่ออก รู้แค่ว่าโกรธมากต่างคนต่างโกรธใช้อารมณ์ล้วนๆไม่มีเหตุผลเลย พี่เหว่งก็โทรหาพ่อตุ๊กนะคะ บอกพ่อผมทนไม่ไหวแล้ว อยู่กับตุ๊กยากเหลือเกิน มันเครียดมันกดดันอะไรเงี้ยเขาไม่เข้าใจผมอะไรเงี้ย พ่อก็บอกประโยคนึงว่า โอเค คือพ่อคิดว่าถ้าเรื่องแค่เนี้ย ยังทนกันไม่ได้อยู่กันไม่ได้ คิดดีแล้วเนี่ยก็ไปหย่าเถอะลูก เขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยเราทั้งคู่เนี่ยจะต้องเจอสิ่งที่มันยากลำบากกว่านี้ แล้วพอเราใจเย็นลงเนาะวันรุ่งขึ้นเราไม่ได้ไปหย่านะ เราก็ยังอยู่ด้วยกัน ก็ค่อยๆปรับมาเรื่อยๆ แต่ก็ยังมีทะเลาะกันอยู่ จนตุ๊กท้องจิน และณตอนนั้นเนี่ยพี่เหว่งเขาก็พยายามกลับบ้านเร็วขึ้นมาดูแลเรา ตอนนั้นเราก็อยู่กัน2คนก็ไม่ได้มีใครไม่ได้ใกล้บ้านพ่อบ้านแม่ขนาดนั้น เรายังจำได้เลยวันที่เราอ้วกตรง ซิงค์อะที่ห้องครัว เขายังแบบลูบหลังเราเลย แล้วบอกเอ้ยไม่เป็นไรนะตุ๊กอะไรเงี้ย คือมันก็ทำให้เรารู้สึก มันทำให้เรารู้สึกปลอดภัย เรายังจำความรู้สึกนั้นได้เลยอะยังจำที่เขาลูบหลังเราได้อยู่อะไรเงี้ยว่าเขาก็รักเราเนาะ เขาก็รักเราอะไร ก็วันที่คลอดจินนะคะ นี่เราเพิ่งรู้ทีหลังเลยนะ เขาไม่ได้มีเงินติดตัวในบัญชีเยอะ แล้วมันไม่พอกับค่าคลอด พี่เหว่งก็ไปยืมเงินแม่เขาเพื่อมาจ่ายค่าคลอดตรงเนี้ย มันก็เป็นสิ่งที่เราไม่ได้คุยกันเนาะ เราไม่ได้มาแชร์ปัญหาของกันและกัน ปัญหาเดิมมันก็เกิดขึ้นอีก เอาตรงๆ คือเราอยู่บ้านเลี้ยงลูกอะเราก็เหนื่อย บวกกับอาจจะเป็นฮอร์โมนที่มันลดลงอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เรารู้สึกเศร้า รู้สึกเหงา อยากให้เขากลับมาบ้าน อยากอยู่กับเขา อยากคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนั้นเนี่ย รู้สึกเขาจะเริ่มทำแอนิเมชันแล้วก็เริ่มมีโปรเจกต์9 star ขึ้น เขาก็ทุ่มเทมาก เราก็พยายามทำความเข้าใจนะคะ แต่คือมันก็อาจจะแบบเหมือนเราก็ไม่ได้เข้าใจเขาสุดอะก็ทะเลาะกันต่อหน้าจิน และนั่นเป็นครั้งแรกที่ จินร้องไห้
โอ้ย
แต่ก็พยายามปรับจูนกัน คุยกันมากขึ้น ก็สถานการณ์ก็ดีขึ้น พอเราเลี้ยงลูกไปได้สักพักหนึ่งอะเราเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มลงตัวและในฐานะแม่ เราก็มาตั้งเพจ Little Monster อย่างที่ทุกคนเห็นในปัจจุบันนะคะ แล้วมันเกิด community ด้วยอะค่ะ เป็นกลุ่มแม่ๆที่เราแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้สึก เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เดียวดายอะไม่ได้เจอความยากลำบากในการเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวมีหลายคนก็มีประสบการณ์เหมือนเราอะมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นรู้สึกดีนะ ทำเพจมาได้สักพักหนึ่งอะมันมีจุดที่หนักที่สุดในชีวิตคู่ของเราสองคน พี่เหว่งออกมาจากบริษัทที่เขาก่อตั้งกับเพื่อน มาทำเพจกับเติร์ดอะค่ะที่เห็นในปัจจุบัน ด้วยนิสัยส่วนตัวที่เขาเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับงานมาก แล้วก็เป็นคนที่ พอทุ่มเทมากมันก็จะมีความเครียดมาก พอผ่านมาสักระยะหนึ่งเนี่ยเขาก็มีอาการเหมือนมูดสวิง เขาก็เลยตัดสินใจไปหาจิตแพทย์ และจิตแพทย์ก็บอกว่าเขาเป็นโรคเครียด เครียดสะสม เครียดมานานหลายปีแล้ว พอเขาเครียดหนักๆ เราก็เครียดไปด้วย เราก็จะหลบไปร้องไห้ในห้องน้ำตลอด ไม่ได้ร้องไห้ให้ลูกเห็น อยู่ในภาวะอย่างนั้นอยู่ประมาณ เกือบปี โอ๊ยทำไมมันยากจังเลยอะทำไมชีวิตคู่มันยากอย่างเงี้ย เราไปเปิดคลิปเก่าๆ คลิปงานแต่งงาน ตอนที่เขาร้องเพลงให้เราในงานแต่งงาน หรือว่า คลิปที่เราคุยกันในรถอะไรอย่างเงี้ย เราคิดถึงพี่เหว่งคนนั้นน่ะ จากแบบดูร้องไห้คิดถึงนู่นนี่นั่นจนถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเริ่มเช็ดน้ำตาแล้วเราไม่ร้องไห้แล้ว แล้วมันมีความรู้สึกบางอย่างพุ่งเข้ามาในใจเราอะ เราเชื่อว่าสิ่งที่เราเจออยู่เนี่ยคือที่เราเห็นน่ะพี่เหว่งที่เห็นที่เราเห็นน่ะ มันไม่ใช่ตัวตนของเขาจริงๆอะมันไม่ใช่ตัวของเขาลึกๆมันไม่ใช่ตัวเขาอะ พอเราผ่านเหตุการณ์นั้นมาด้วยกันได้ใช่ไหมคะ มันทำให้เราอะมองชีวิตคู่ไม่เหมือนเดิมอีกเลยอะ คือ ลูกอะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราอยู่ด้วยกันเนาะแต่คือถ้ามัน ไม่มีความรัก แล้วอะมันไม่มีความรักให้กันแล้วมันไม่มีความเข้าใจให้กัน มันไม่มีความเมตตาให้กันเนี่ยลูกไม่สามารถเหนี่ยวรั้งพ่อแม่ให้อยู่ด้วยกันได้ ในความคิดเรานะ ชีวิตคู่มันเหมือนทีมเวิร์กอะ มันไม่ใช่ว่าคนหนึ่ง ให้อย่างเดียว คนหนึ่งก็รับอย่างเดียว มันคือการที่ต่างคนต่างให้ ต่างคนต่างรับ มันคือการไปด้วยกัน
จินให้พี่จินด้วยทำให้พี่จินด้วย
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวมันจะใกล้วันครบรอบ 13 ปีที่ตุ๊กรู้จักกับพี่เหว่ง ก็ขอบคุณเขาที่อยู่ตรงนี้ กับเรามาตลอด แม้วันนั้นเราจะแบบไม่น่าให้รักเลยอะนะ หรือว่าวันที่เรา ทุกข์มากๆเขาก็อยู่ไม่ไปไหน ก็ขอบคุณพี่เหว่งมากนะคะอ๋อแล้วก็อยากจะแชร์อีกเรื่องนึงคือ มีคนถามเข้ามาว่าทำยังไงให้ชีวิตคู่ ยืนยาวราบรื่นเนาะ คือเอาจริงๆนะ เรารู้สึกว่ามันไม่มี สูตรตายตัวเลยนะ ว่าแบบมันไม่มี how to ว่า 1 2 3 ต้องทำยังไงขนาดนั้น มันขึ้นอยู่กับ นิสัยแล้วก็วิถีของแต่ละคู่เลยอะมันไม่มีสูตรสำเร็จเลย ต้องไม่ปล่อยให้อีกคนนึงเดาหรือว่าคาดหวังว่าคนนึงต้องมาเข้าใจอะมีอะไรเราก็คุยกัน ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้หลายคู่นะคะ กลับมามองว่าเฮ้ยมันไม่มีคู่ไหน ที่ชีวิตเขาเพอร์เฟกต์หรอก เพราะว่าต่างคนต่างที่มา การที่จะอยู่ร่วมด้วยกันได้เนี่ย ก็คือการปรับตัวไปตลอดชีวิตของกันและกันนั่นแหละ ก็ถ้าใครมีประสบการณ์หรือมีชีวิตคู่ที่เคยผ่านช่วงหนักๆมาด้วยกันเนี่ย แชร์มาได้นะคะว่ามีวิธีไหนหรือทำยังไงให้ผ่านช่วงนั้นมาได้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
กดใจตรงนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ เรนนี่บอกกับ เรนนี่บอกกับ